โครงการคนละครึ่งเฟส 5 เปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนและยืนยันตัวตนรับสิทธิผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ 19 สิงหาคมเป็นวันแรกตั้งแต่ 6 นาฬิกา ปรากฏว่าระบบล่มอีกตามเคยทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้ายืนยันตัวตน หรือลงทะเบียนได้ จนติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดเพจธนาคารกรุงไทย ชื่อกรุงไทยแคร์โพสต์แจ้งว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงระบบ และจะกลับมาใช้ได้อีกภายใน 1 ชั่วโมง พร้อมระบุอีกว่า เนื่องจากมีคนเข้ามายืนยันสิทธิคนละครึ่งเฟส 5 เป็นจำนวนมาก จึงทำให้แอปเป๋าตังเข้าใช้งานไม่ได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการแก้ไข โดยคาดว่าจะกลับเข้าใช้งานแอปได้ภายใน 1 ชั่วโมง ขออภัยในความไม่สะดวก ซึ่งขณะนี้เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงตามที่เพจกรุงไทยแคร์แจ้ง ปรากฏว่ายังไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ ยืนยันตัวตนคนละครึ่งได้เช่นเดิม ทำให้ประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น ครบกำหนด 1 ชั่วโมงก็ยังเหมือนเดิม หรือทำไมไม่มีการเตรียมพร้อมเลยล่ะครับ ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ ทำไมไม่คิดบ้าง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่ไม่เตรียมการอะไรเลย #แย่จัง หรือจะเป็นทุกรอบเป็นแบบนี้ทำอะไรอยู่ ไม่เตรียมความพร้อมเลย งงใจ หรือจะเป็นก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมีคนเข้าใช้มาก ทำไมไม่เตรียมการมาก่อน เป็นต้น